สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มาพบกับเมย์อีกแล้วนะคะ กับช่อง Ayumi May Lunar นั่นเองค่ะ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามเมย์นะคะ กดเลยค่ะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของเมย์นะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ เมย์จะพาเพื่อนๆนะคะ มาดูคลิปใน TikTok นั่นเองค่ะว่าหลัง Halloween แล้วนะคะ เราแต่งหน้าไปคลิปก่อนแล้วนะคะ เราจะมาดูกันนะคะว่าแต่ละคนเนี่ยนะคะ เขาลบเครื่องสำอางแล้วก็เอาถอดออกยากแค่ไหนนะคะ แล้วก็การแต่งหน้าของเขาเนี่ยเป็นยังไงแต่งยากแค่ไหนไปดูกันเลยค่ะ ไปดูกันเลยนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ นี่นะคะ คนแรกก็มาเลย ดึงออกเลยนะคะ ดึงออกเลยนะคะ ดึงออกเลยกว่าจะแต่งเนี่ยใช้เวลา 5-6 ชั่วโมงเลยนะคะ แต่ว่าถอดเนี่ย5 นาทีก็เสร็จแล้วค่ะนี่นะคะ ก็เช็ดเช็ดไปเลยนะคะนี่นะคะ นี่ อันนี้ก็เอาแบบ กระดุมนะคะนี่นะคะ เอาแบบ เช็ดเลยอุ้ยหน้าดำเลยนะคะ นี่นะคะ ก็เอาออกเลยนะคะ นี่ก็ถอดออกแล้วค่ะ สวยงามนะคะ แต่ว่าถอดออกแล้ว นี่นี่นี่ ถอดออกแล้วค่ะ นี่ก็จึงจึง หน้าสวยแล้วค่ะ นี่ก็ถอดแล้วนะคะ ดึงออก แล้วก็ล้างเลยนะคะ เนี่ยกว่าจะล้างออกเนาะต้องเช็ดเช็ดล้างล้างนะคะ เช็ดเช็ดไปค่ะ โอ้ อันต่อไปเลยอุ้ยอันนี้น่ากลัวอันนี้เป็นเกล็ดงูเลยนะคะ เนี่ย ลอกออกมาแล้วว้าย เจ็บเลยค่ะเนี่ยอู้ หันไปไหนเนี่ย ดึงออกเลยนะคะเอ้ย กว่าจะออกนะคะเนาะ นี่นะคะ ก็สวยงามแต่ดึงออกดึงเขาออกดึงเขาตรงนั้นเนี่ย ดึงขนตาออกดึงออกแล้วก็เอาน้ำมันมะพร้าวเนี่ยนะคะ ล้างเลยนะคะ เช็ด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 อู้ เช็ดออกเสร็จเรียบร้อยนั่นเองค่ะ แต่งหน้านานหลายชั่วโมงนะกว่าจะเสร็จนะคะก็ดึงออกเหมือนกันค่ะ เอาออกเอาเขาออกนะคะก็ล้างเลยค่ะ เช็ดเช็ดทำความสะอาดได้เลยนะคะนี่นะคะ นี่ เช็ดเลยทาครีมบำรุงหน่อยนึง เรียบร้อย อุ๊อันนี้เป็นปิกาจูเลย ถอดออกเลย นี่นะคะ ก็ ทำความสะอาดล้าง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 เช็ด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  อู้ สวยงามแล้ว นี่นะคะ กว่าจะแต่งหน้านะอุ๊อันนี้เป็นซิปเลยนะคะ น่ากลัวกว่าจะแต่งได้นี่นานมากๆเลยนะคะ เนี่ยอุ้ยแต่ตอนดึงออกก็เจ็บมากๆเช่นกันนะคะ เนี่ย นี่ค่ะ ฝรั่งเขาจะแต่งหน้าเก่งนะคะคนนี้มาแล้ววิกผมสีเขียวๆเลย เช็ดเลย เมย์แต่งหน้านะคะเมย์รู้นะคะว่าการแต่งหน้าเนี่ย มันแต่งให้มาดีแบบนี้เนี่ยยากนะคะหลายชั่วโมงนะคะนี่นะคะเดี๋ยวเราไปดูกันเลย นี่ก็ถอดออกแล้วนะคะแต่ละอัน5ชั่วโมงเนาะกว่าจะแต่งได้นะคะลบออก5นาทีค่ะ นี่นะคะลบออกเลย เยอะเลย สวยแล้วไปดูอันต่อไปเลยค่ะ อันนี้มาเลยนะคะเป็นตานี่ อุ้ยดึงเลยไอ้ตรงหัวเนี่ยค่ะที่ครอบไว้เนาะแล้วก็มาแต่งหน้าอีกนะคะเพื่อให้มันปิดผมเราเนาะนะคะกว่าจะออกเสร็จโอ้สะอาดแล้วสวยเลยค่ะ นี่ อันนี้เป็นอะไรเป็นม้าหรือเป็นหมาเป็นอะไรโอ้แต่งแบบเทพมากๆเลยค่ะอุ้ยลบเลยลบเลย อันนี้ก็ใช้แบบ ทิชชู่นะคะทิชชู่เช็ดเครื่องสำอางเนาะเรียบร้อยนั่นเองค่ะ ดูอะไรสนุกใช่ไหม โอ้อันนี้มาแบบน่ากลัวมากเลยมีทั้งหนวดมีทั้งเครานะคะหน้าบู อันนี้เขาลอกเลยนะคะเนี่ย เขาใส่เป็นหน้ากากนะคะคนนี้นะคะเขาทำเป็นแบบหน้ากากนะคะ ว่าไง จะแจ็คเลนเทน แจ็คเลนเทนอยากดูมากอู้อันนี้เขาแบบยาวใหญ่เลยนะคะเนี่ยแกะออกเลย กว่าจะทำได้นะคะดึงออกแป๊บเดียวเนาะ นี่ อุ้ยอันนี้มีเขี้ยวออกมาใหญ่ๆเลยนะคะอุ้ยสีม่วงๆเนาะ ค่อยๆดึงออกฮะ กว่าจะทำได้เนาะแล้วก็ดึงออกเนี่ยแป๊บเดียวจริงๆเลยค่ะนี่ สนุกใช่ไหม โอ้อันนี้เป็นแบบเจ้าสาวเลยนะคะ เจ้าสาวแบบในธีมผีอะเนาะก็จะน่ากลัวอีกแบบนึงนะคะดูแบบผีแบบ ดูแบบเฮ้ยน่ากลัว ล้างหน้าเสร็จแล้วสวยเลยค่ะ นี่ อันนี้มีเขาด้วยมีสองเขาเลยนะคะเนี่ย มีสี่เขาสิไม่ใช่เนาะถอดออกแล้วนี่เล็บก็ถอดเลยนะคะ เริ่มถอดออกทีละส่วนทีละส่วนแล้ว เรียบร้อย นี่นะคะ อันนี้มีไฟด้วยอุ้ยเหมือนกับเอเลี่ยนเลยอันเนี้ยอุ้ยมีไฟด้วยดึงออกว้ายกว่าจะได้เอ้ย โอ้ยเจ็บแทนเลยค่ะเนี่ยแต่งนานอันนี้มีหลายหัวเลยถอดออกเลยนะคะยกออกเลยนะคะ ค่อยๆดึงออกดึงออกฮะชอบใช่ไหมล่ะเนี่ยชอบใช่ไหม ดูสาวๆแล้วชอบเลยแจ็คเลนเทนนะคะนี่ โอ้ นี่ อันนี้ก็เป็นแบบครีบปลาเลยนะคะนี่นะคะก็ค่อยๆออกค่ะอันนี้สวยงามนะคะ แบบ ค่อยๆดึงออกเลยนี่โอ้ แต่งหลายชั่วโมงค่ะแต่ถอดแป๊บเดียวนะ5 นาทีก็ไม่ถึงนะคะอุ๊อันนี้เป็นหมู ถอดอีกแล้วเป็นหมูสีชมพูเลย ตอนแต่งคนนี้เขาแต่งเป็นนกนะคะเนี่ย เช็ดเลยตอนนี้ก็เช็ด เช็ด เรียบร้อยอุ้ยอันนี้น่ากลัวว้ายดึงออกเลย น่ากลัวใช่ไหม น่ากลัวน่ากลัว ถอดออกเลยค่ะนี่อุ้ย โอ้โอ้ยถอดตรงพุงออกด้วย โอ้อันนี้มาเลย เป็นแบบ ยมทูตเลยนะคะเนี่ยนะคะมีหนวดอุ้ยดึงหนวดออกเจ็บเลยนะคะดึงเคราสิเนาะเจ็บออกอุ้ยดึงเข่าออกด้วยอุ้ย อุ้ย นี่ แดงเลยอุ้ยลอกมาเลย อู้เอาตาออกเลยตาโตมากนะคะคอนแทคเลนส์ใหญ่มากเลยค่ะ นี่อู้ ก็ล้างล้างเช็ดเช็ดเลย เรียบร้อยนะคะนี้นะคะ อุ๊ อันนี้ก็เป็น แบบเขาเป็นอะไรอ่ะเป็นผมหลายอันเลย ก็ล้างล้างไปเลยค่ะนี่ อู้ตาขาวๆออกเลย นี่ค่ะ นี่นะคะก็เรียบร้อยแล้วค่ะเป็นไงบ้างแจ็คเกอร์เรนเทนสนุกไหม สนุกเนาะเขาแต่งหน้ากันนานหลายชั่วโมงมากๆเลยนะคะกว่าจะเอาออกได้นี่ก็กว่าจะทำเสร็จเนาะเอาออกแป๊บเดียวนะคะแต่ง 5-6 ชั่วโมงเลยแต่ละคนคือแต่งฝีมือขั้นเทพจริงๆเลยค่ะนี่นะคะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับ คลิปที่ แต่งหน้าสำหรับ Halloween แล้วก็เอาออกนะคะว่าทำยังไงนะคะโอเคค่ะเดี๋ยววันนี้นะคะเมย์ต้องไปก่อนแล้วนะคะใครที่ยังไม่ได้กดติดตามเมย์นะคะกดเลยค่ะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของเมย์นะคะเดี๋ยวคลิปหน้านะคะเมย์จะพาเพื่อนๆไปดูคนใน TikTok อีกค่ะว่าเขาทำอะไรกันบ้างค่ะไว้เจอกันใหม่นะคะบ๊ายบายค่ะ